ใช้ได้นะครับ ความคมนี่ผ่านเลยนะครับ นี่ครับมีดใช้งานหนักนะครับ ก็ไม่ควรให้คมมากครับเอาคมประมาณนี้ครับกำลังดีนะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศออกมานอกสตูกันบ้างนะครับบรรยากาศธรรมชาติเลยนะครับสำหรับที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆนี่นะครับคือมีดเหน็บอรัญญิกขนาดจัมโบ้นะครับเป็นใบขัดขาวตามปกคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะฝักดูกันเลยนะครับเมื่อแกะฝักออกแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับมีดเหน็บอรัญญิกขนาด 12 นิ้วจัมโบ้นะครับอันนี้เป็นรุ่นใบขัดขาวพิเศษสวยงามเลยนะครับก็พี่ๆท่านใดนะครับชอบมีดเหน็บอรัญญิกนะครับชอบมีดอรัญญิกแต่อยากได้เป็นทรงใบขัดขาวนะครับวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับก็เป็นต้นตำรับของมีดอรัญญิกแบบนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะครับขนาดเหมาะมือน่าใช้งานเลยครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ร่างกายใหญ่ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดกันนะครับวัสดุตัวใบมีดนะครับทำจากเหล็ก S50C นะครับความยาวของใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้นะครับจะหลดตรงโคนด้ามนี้นะครับอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ 4.5 มิลนะครับไล่ slope โคนหนาปลายบางไปจนสุดปลายเลยนะครับขนาดความกว้างของใบมีดนะครับอยู่ที่ 2 นิ้วเกือบ 3 นิ้วอีกนิดนึงก็ 3 นิ้วแล้วนะครับนี่ก็ความกว้างวัดในส่วนที่กว้างที่สุดนะครับมีการตอกตานออรัญญิกมานะครับการันตีว่าจากอรัญญิกแท้แน่นอนครับถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเป็นมีดขนาดไซส์จัมโบ้นะครับในส่วนของด้ามนะครับเป็นด้ามไม้ประดู่แดงนะครับความยาวของด้ามวัดทั้งส่วนปลายตรงนี้ถึงโคนนี้นะครับอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับโดยความยาวตลอดเล่มนะครับตั้งแต่หัวจรดปลายสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 17 นิ้วเลยนะครับในส่วนของด้ามนะครับก็เป็นด้าม full tang นะครับก็คือใบมีดกับด้ามครับเป็นส่วนเดียวกันเลยนะครับยึดเต็มแบบนี้มาเลยนะครับแข็งแรงใช้งานหนักได้เลยนะครับก็มีการย้ำหมุดมานี้นะครับ3จุดเพิ่มความแข็งแรงนะครับมีการเจาะรูตรงนี้ครับเพื่อห้อยเชือกนะครับพี่ๆสามารถไปเปลี่ยนเป็นเชือกคล้องมือเชือกถักหรืออะไรต่างๆได้นะครับแข็งแรงนะครับ full tang แบบนี้นะครับตั้งแต่หัวจรดปลายท้ายด้ามแบบนี้เลยนะครับจับถนัดนะครับมีกันมือกันปลายตรงนี้ให้นะครับ จับถนัดสวยงามนะครับในส่วนของใบมีดนะครับมีการทำร่องเลือดมานะครับร่องเลือดนี้ครับเพื่อมีเหตุการณ์ปะทะแทงเข้าเนื้อสัตว์หรืออะไรต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับหากมีร่องเลือดครับจะทำให้อากาศนะครับวิ่งผ่านเข้าไปสามารถดึงมีดออกได้ง่ายนั่นเองนะครับว่าแล้วนะครับขนาดใบมีดใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับมีดเหน็บขนาดปกติดูกันนะครับนี่ครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับด้านล่างนี่คือมีดเหน็บขนาดจัมโบ้นะครับอันนี้ด้านบนนะครับนี่คือมีดเหน็บขนาด 11 นิ้วนะครับพอดีขนาด 12 นิ้วของบนต้องขอไปด้วยนะครับก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่าใหญ่กว่าพอสมควรนะพี่ๆท่านใดครับชอบขนาดใหญ่ๆนะครับเล่มนี้นี่ตอบโจทย์ได้เลยนะครับสำหรับมีดเหน็บขนาด 11 นิ้วนะครับก็ยังมีของอยู่ครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ดูตัวมีดกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝักมีดกันบ้างนะครับในส่วนของฝักมีดนะครับจะเป็นฝักหนังเทียมตัดของอรัญญิกนะครับมีการย้ำหมุดมาตรงขอบตรงนี้นะครับเพิ่มความแข็งแรงและการเดินตะเข็บมาแบบนี้นะครับมีสายรัด2จุดนะครับคือตรงด้ามมีดนะครับและก็ตรงสันมีดนะครับล็อกกระชับแน่นหนาครับมีดไม่ลื่นหลุดเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีรูนะครับสำหรับสอดเข็มขัดได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับเข็มขัดเส้นใหญ่กว่ารูนะครับสามารถใช้มีดนะครับกรีดเพิ่มความใหญ่นะครับและใช้เข็มขัดสอดเข้าไปได้นะครับก็แข็งแรงพอสมควรนะครับใช้พกติดเอวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราลองมีดใส่ซองกันนะครับ เมื่อนำมีดใส่ซองแล้วนะครับมีดก็จะอยู่ในลักษณะที่กระชับสวยงามแบบนี้ไม่ลื่นหลุดเลยนะครับก็ปลอดภัยดีนะครับฝักก็กันคมมีดได้ดีสามารถพกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดเหน็บอรัญญิกขนาดจัมโบ้รุ่นนี้กันดูนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบความคมของมีดเหน็บอรัญญิกขนาดจัมโบ้รุ่นนี้ดูกันครับจะลองปัดกระดาษดูกันเลยนะครับ ใช้ได้นะครับความคมนี่ผ่านเลยนะครับ มีดใช้งานหนักนะครับก็ไม่ควรให้คมมากครับเอาคมประมาณนี้ครับกำลังดีนะครับเพราะถ้าหากคมไปแล้วไปใช้งานในป่าคมอาจจะล้มได้นะครับ นี่ครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับมีดเหน็บอรัญญิกขนาดจัมโบ้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีดเหน็บอรัญญิกขนาดจัมโบ้รุ่นนี้นะครับมีดเล่มนี้นะครับนั้นเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบมีดอรัญญิกนะครับที่เป็นทรงมีดเหน็บตั้งแต่โบราณโบราณดั้งเดิมนะครับก็สามารถจัดได้ครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่สรีระร่างกายใหญ่นะครับอยากจะไว้ใช้งานหนักๆจับกระชับตัดไม้เดินป่าตัดไม้ใหญ่ๆนะครับเล่มนี้ก็เหมาะเลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดครับที่มีมีดอรัญญิกแบบเดิมๆเยอะแล้วนะครับยังไม่มีแบบใบขัดขาวนะครับแบบนี้ก็เหมาะนะครับเป็นแบบใหม่ใบขัดขาวครับจัดมาแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เคยสอบถามผมนะครับว่าอยากได้มีดอรัญญิกแบบใบขัดขาวใบขาวล้วนทั้งใบเลยมีไหมวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับก็นะครับพี่ๆท่านใดสนใจสวยชอบถูกใจครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของแชมป์ขายมีดจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ